ສະບາຍດີ ແລະ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาอยู่กับบ่าวลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย ຈັ່ງໃດກໍຂໍຝາກຄວາມຮັກ ແລະ ຄວາມຄິດຮອດໄປຫາພີ່ໆນ້ອງໆ FC ที่ทางฝั่งไทย และกะต่างประเทศนำเนาะ ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วกะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องน้อยๆ ของบ่าวลุย ได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆ ของเมืองลาว เมืองไทย และกะหลายๆ ประเทศอยู่ในอาเซียนเฮานี้มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติแหละเนาะทุกคน สำหรับเรื่องราวนี้เนาะ บ่าวลุยจะพาไปเบิ่งคุณแม่จากฝั่งลาวทุกคน ที่เพิ่นได้มีโอกาสเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวเมืองไทยเป็นครั้งแรกในชีวิตทุกคน ເຮົາຈະໄປເບິ່ງວ່າເພິ່ນຈະຕື່ນເຕັ້ນຕົກໃຈກັບສິ່ງໃດແດ່ເນາະ ໂดยสะเพาะแม่นถนนหนทางอยู่ในกรุงเทพมหานครทุกคน ດັ່ງທີ່ເຮົາຮູ້ແລ້ວເນາະວ່າ ถนนหนทางอยู่ในประเทศไทยว่ามันยิ่งใหญ่อลังการส่ำใดเนาะ แล้วเฮาจะไปเบิ่งความรู้สึกของคุณแม่และก็ครอบครัว มีทั้งเด็กน้อยนำเนาะ ที่ได้ไปท่องเที่ยวอยู่ในเมืองไทย ເຮົາຈະໄປເບິ່ງບັນยากาศดังกล่าวว่าจะเป็นจั่งใด โดยเฉพาะแม่นความรู้สึกของคุณแม่ฝั่งลาวที่ได้เห็นถนนหนทางอยู่ในเมืองไทย และก็นอกจากนั้นก็ยังมีตึกอาคารที่อยู่ในกรุงเทพ รวมทั้งสิ่งที่เห็นอยู่ในข้างทางทุกคน บ่ว่าจะเป็นหน้าจอโทรทัศน์ทีวีตามถนนหนทางที่คนลาวมักเอิ้นว่าโทรทัศน์ใหญ่อีหยังประมาณนี้ทุกคน บ่าวลุยก็คือเพิ่นสร้างเป็นจอใหญ่ๆ เกี่ยวกับการโฆษณาอีหยังหลายๆ อย่างหั้นแหละเนาะ แล้วเฮาจะไปเบิ่งว่ามันจะเป็นอันใดแด่ ก่อนอื่นบ่าวลุยก็ต้องขออนุญาต และก็ต้องขอขอบใจเด้อ เรื่องราวดีๆ นี้เนาะ จากน้องเดียสาวลาวทุกคน ซึ่งว่าเพิ่นได้พาคุณแม่และก็น้องน้อย ก็คือครอบครัวของเพิ่นแหละเนาะ ได้ออกเดินทางไปประเทศไทย ไปท่องเที่ยวเมืองไทย ซึ่งว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของคุณแม่ของน้องเดียเอง แต่ว่าน้องเดียเพิ่นก็เคยไปทำงานอยู่ในเมืองไทยมาก่อนเนาะ อันนี้เป็นครั้งแรกของคุณแม่และก็น้องน้อยที่ได้เข้าไปนำคุณเดียนั่นเองเนาะ เฮาจะไปเบิ่งว่าเรื่องราวนี้จะเป็นจั่งใด แล้วเฮาจั่งมาลมกันหลังจากที่รับชมเรื่องราวของน้องเดีย และก็คุณแม่ของเพิ่นเนาะว่าจะเป็นจั่งใดทุกคน แล้วเฮาจั่งมาลมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอจบไปเนาะทุกคน ไปเลย
ກາບສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີນ້ອງເດຍເນາະ
ທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ກໍເຂົ້າສູ່ທາງຊ່ອງນ້ອງເດຍສາວລາວຄືເກົ່າ. ສະບາຍດີແດ່ຄຸນຍິງ.
ກາບສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີຄຸນແມ່ເນາະ.
ສາວພາຫຼົງຖີບ
ມື້ນີ້ກໍມາຮອດຝັ່ງໄທແລ້ວເນາະ ດີໃຈແຮງ ລູກສາວພາຫຼົງຖີບ.
ມື້ນີ້ແມ່ຊິພາໄປໃສ?
ຊິພາໄປເບິ່ງທາງວ່າມັນງາມຄືເບິ່ງແບບຕອນນັ້ນອັນນີ້ບໍ່ ມາເຫັນພໍ້ຕົວຈິງແລ້ວ ຊິລອງພາໄປເບິ່ງທາງ.
ແມ່ຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າຊິພານ້ອງເດຍພາຫຼານໄປເบิ่ງທາງເນາະ ວ່າທາງຫັ້ນຊິງາມແບບຄືເຫັນໃນຄລິບທີ່ເຂົາເຈົ້າຖ່າຍລົງບໍ່ເນາະແມ່. ເຮົາກໍຊິລອງໄປພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປຖ່າຍເບິ່ງວ່າຊິງາມອະດີອະຫຼໍບໍ່. ຖ້າບໍ່ງາມນີ້ນ້ອງເດຍນີ້ ອຸ້ຍ ກໍບໍ່ຈັກຊິຄືໄດ້ ໂທລະສັບຄືງາມງາມ. ຕອນນີ້ກໍຊິບໍ່ຂໍເວົ້າຫຍັງຫຼາຍ ກໍຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປກັນເລີຍ.
ໂອ້ ມາແລ້ວເນາະ <laughs> ຕອນນີ້ຈະເປັນຖະໜົນເມືອງໄທທຸກຄົນ.
ລົດຫຼາຍແທ້ເນາະນາງ ອ້າຍ ລົດຫຼາຍແທ້.
<laughs> ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ຄວາມຮູ້ສຶກຂອງແມ່ເນາະ?
ຕົກຕື່ນໃຈບໍ່?
ใช่ วันราชการเลย แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะบางนิดนึง
อ๋อ
ครับ บาง ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็วันราชการวันหยุดไง ตอนนี้เป็นยังวันศุกร์อยู่
<laughs>
ยังทำงานกันอยู่ รถก็ยังเยอะอยู่
ໂອ້ ທາງລົດໄຟເນາະ ປານເສັ້ນເຂົ້າປຸ້ນເລີຍແຫຼະອັນນີ້.
หนูไม่เคยเห็น
ຕາຍ ຕາຍ.
สถานีรถกลางบางซื่อเนี่ย อันเนี้ย สถานีใหญ่เลยอยู่เนี่ย ที่สร้างใหม่
จ้า จ้า โอ้ คุณดูนี่ นี่อะไร โอ้ รถไฟ
ໂອ້ ລົດໄຟເນາະ.
ໂອ້ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນນະນີ້.
ໂອ້ ແລ້ວມັນຫຼາຍບັດນີ້ເນາະ. ເບິ່ງເສັ້ນທາງລົດໄຟມັນທຸກຄົນ.
โอ้ ค่ะ ค่ะ โอ้
ໂອ້
อ๋อ ค่ะ
ພິລຶກເນາະ.
ໂອ້ ລົດນ້ຳມັນແມ່.
น้ำมัน
ໂອ້ຍ ຫຼາຍແທ້.
ແມ່ນທຸກຄົນລອງສັງເກດເບິ່ງລາງລົດໄຟເນາະ ເປັນຊ້ອນໆ ເປັນປະສານກັນຢູ່ເລີຍເນາະ. ໂອ້ ຮ້າຍແຮງ.
เมารถแล้ว ได้คุยเฉยๆ อย่างนี้ไม่เมารถแล้ว
หนูดีใจได้มาประเทศไทย ชอบ ชอบประเทศไทย
มันมีที่เที่ยวเยอะ
ใช่ค่ะ
ทะเลก็ได้ ภูเขา
อยู่บ้านก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหน อยู่แต่บ้าน
<laughs> ອໍ ສະອອນເນາະ ລົດລາງເນາະ.
จ้ะ
ເຕັມຖະໜົນເລີຍທຸກຄົນ.
ประเทศลาวเงินมันเฟ้อ
ใช่ ใช่ ข้าวของก็แพง ดีแต่เราไม่ได้ซื้อข้าวกิน
มาไว้เก็บข้าวไว้กิน
จ้ะ
รู้แต่ข้าว เบาหน่อย เยอะ
ตาย ລົດຫຼາຍແຮງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ລົດນະເນາະ.
นี่ขนาดบน
ສະອອນລົດເນາະ.
นี่ข้างล่างอีกเยอะ
ແຕ່ເບື້ອງໜ້າຈະເປັນຕຶກ ໂອ້ ມີຈໍ
แบบนี้
ມີຈໍໂທລະທັດຍັກອີກ.
เพราะว่าหนูเป็นบ้านนอก
ໂອ້ ເນາະ.
ถ้าเวียงจันทน์จะเยอะหน่อย หนูอยู่ประเทศลาว เวียงจันทน์ไม่เคยไปสักครั้งเลย เอ้า ໂທລະທັດລະຫັ້ນ.
ໂອ້ໂຫ ຈໍທີວີໂທລະທັດບັກໃຫຍ່ເນາະ ທາງຂ້າງນີ້ເນາະ.
ພິມພອນບໍ່ເຄີຍເຫັນນີ້ວ່າມັນ
ຄົນລາວຕົກໃຈໂທລະທັດໃຫຍ່.
โฆษณาสินค้าไง เป๊ปซี่เห็นป่ะ
ເຫັນບໍ່ ເປັບຊີ ຈະກິນບໍ່ ໝູກະທະ ຢາກບໍ່? ຊາບູ ແມ່ປ້າວ່າຊາບູ. ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ຕຶກສູງໆພຸ້ນ ພິມ ຕຶກສູງໆພຸ້ນ ເห็ນບໍ່?
ໂອ້ ຢາກໄປເຫັນເບິ່ງເນາະ.
ໂອ້ ລົດຫຼາຍຂະໜາດ. ໃຊ່ ໄຟຢູ່ໃນໃສ ຮະ?
ໂອ້ ທຸກຄົນເນາະ.
ໂອ້ ລົດຫຼາຍດີ.
ໂອ້ໂຫ
ເສັ້ນທາງເສັ້ນດຽວໄຫຼໄປເປັນເທົ່າໃດສອງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ຈ້າ.
ໂອ້ ແຕ່ມັນງາມເນາະ ເສັ້ນທາງນີ້ເນາະ.
ເອີຍ ແມ່ນ ໂຕນີ້ແຫຼະ ຕ້ອງໄປຖ່າຍເບິ່ງຢູ່ທາງ ມາເຫັນຕົວຈິງ.
ໂອ້ໂຫ ງາມເລີຍນະ. ໂອ້ ຕຶກນະເນາະ.
ໂອ້ ລົດຕີທ້າຍ.
ໂອ້
ໂອ້ ຫົນທາງໂຄ້ງເປັນໂຄ້ງ.
ສຸດຍອດເລີຍນະ ໝ່ອງນີ້ເນາະ. ໂອ້
ງາມອີ່ຫຼີ. บางนา คุณลุงใกล้จะถึงหรือยังคะ ยัง
ຖະໜົນຊື່ຂະໜາດເລີຍທຸກຄົນ ແມ່ນບໍ່? ຄົດໂຄ້ງລົງໄປເນາະ.
ໂທລະທັດ ໂທລະທັດ ຫຼາຍຈໍ.
ໂອ້ ເປັນໂທລະທັດ ຈໍທີວີຍັກ.
ສອງຈໍ.
ໂອ້ ສຸດຍອດຫຼາຍ.
ໂອ້ เสียตังค์เหรอคะ ໃຫຍ່ເນາະຫຼ້າ. ຫົນທາງງາມແທ້.
ໂອ້ ລົດເນາະ.
ລົດຫຼາຍບໍ່?
ປໍ ຕຶກ.
ໂທລະທັດຫຼາຍ.
เรียกป้ายโฆษณาลูก โทรทัศน์ไม่ใช่
ບໍ່ແມ່ນໂທລະທັດໄດ໋ຫຼ້າ.
เรียกป้ายโฆษณาสินค้า
ປ້າຍໂຄສະນາ.
ປ້າຍໂຄສະນາ.
ປ້າຍໂຄສະນາເນາະ.
ອັນເດ ເຫັນບໍ່ເດ ແມ່ນຫຍັງອາດຈະວ່າ.
ໂອ້ ຖ້າແມ່ນຍາມຄ່ຳຄືນນີ້ແຮ່ງຊິສວຍງາມທຸກຄົນ.
ໄປ.
ຕອນນີ້ໜ້າຈະແມ່ນຊ່ວງແລງໆເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນກຳລັງເປີດໄຟແລ້ວທຸກຄົນ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ສັ່ງ ແຕ່ມັນຕິ່ງຢູ່ຫັ້ນ ແມ່ສັ່ງ ພິມພອນເຫັນປ້າຍໂຄສະນາວ່າໂທລະທັດຫຼາຍແທ້ ແມ່ສັ່ງຫັ້ນນະ. ໂອ້ ແຕ່ວ່າໂທລະທັດ ຕອນນີ້ກໍລົງພື້ນດິນໄປໄດ້ລະ. ຕອນນີ້ ອຸ້ຍ ລົດຫຼາຍ.
ໂອ້ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ.
ເວົ້າໄປເວົ້າມາກໍຈົນກາຍບໍ່ເມົາລົດແຕ່ບິນເດີຢູ່.
ໂອ້ ປະເທດໄທນີ້ຈະເລີນຂະໜາດເນາະທຸກຄົນເນາະ.
ເກືອບໄປໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເບິ່ງແມ່ຖະໜົນບ້ານເພິ່ນເນາະ. ໂອ້
ງາມບໍ່ນະ?
ງາມຂະໜາດເລີຍທຸກຄົນ.
ໂອ້ ພູຫວາ?
ໂອ້
ໂອ້ຍ ພູນີ້ກໍຫຼາຍເນາະຫຼາ. ເອົາລົດຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ຄຸນຄູ. ງາມບໍ່ຫົນທາງນະ? ຫົນທາງງາມບໍ່?
ສວຍງາມ ສວຍງາມ.
ງາມ ງາມກວ່າທາງບ້ານເຮົາ.
ເຂົ້ານີ້ຊ້ອນຫັ້ນ ເຂົ້າຫັ້ນຊ້ອນນີ້ທຸກຄົນ ຖະໜົນເນາະ. ເຂົ້າໄປທຸກຈຸດທຸກແຈເລີຍຖະໜົນນີ້.
ໂອ້ ງາມທາງ.
ອໍ
ລົດຫຼາຍແທ້.
ຈະບໍ່ມີສາຍໄຟເນາະທຸກຄົນເນາະ ສັງເກດເຫັນແຕ່ສາຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າເບື້ອງທາງນີ້ແມ່ນສາຍໄຟບໍ່ ຫຼືວ່າແມ່ນເປັນສາຍອີ່ຫຍັງທຸກຄົນເນາະ ເພິ່ນຈະເອົາລົງດິນໝົດສາຍໄຟ.
ບໍ່ແມ່ນ ແມ່ຊ່າງສັດ.
ໂອ້
ດອກໄຟຕີງາມບໍ່? ອ້າຍ ງາມເປັນງາມ ທາງຍາມເຊົ້າ.
ໂອ້ ຍາມເຊົ້າທຸກຄົນເນາະ ບ່າວລຸຍຄິດວ່າແມ່ນຍາມແລງ.
ລົດຫຼາຍແທ້.
ຊ່ວງນີ້ເປັນຍາມເຊົ້າເນາະ.
ອ້າວ ກໍວ່າເລີຍ ຮະ?
ໂອ້
ໄຕ່ຂຶ້ນ
ຜູ້ຄົນໃນເມືອງໄທນີ້ບໍ່ຫຼັບບໍ່ນອນບໍ່ທຸກຄົນເນາະ ເດີນທາງຕະຫຼອດເລີຍເນາະ ເຫັນສັງເກດເບິ່ງລົດ.
เขาบอกว่าอยากให้ไต่ขึ้นข้างบน
อ๋อ อันนั้นมันรถสวนมา รถมาไม่ได้ เขามาทางโน้น เราไปทางนี้
เขาบอกว่าทำไมเขาถึงไปได้
มันคนละเส้นทาง
คนละเส้นนี่ว่าพอดู
รถสวนกัน เขาเรียกว่ารถสวนทางกัน อันนี้เราออกนอกกรุงเทพ อันนั้นก็เข้ากรุงเทพ
อ๋อ หนูไม่เคยเข้าไปในกรุงเทพสักครั้งเลย
แล้วเวลากลับบ้านกลับทางไหน แล้วก็ขึ้นรถที่หมอชิตเหรอ เวลาจะกลับ
จ้ะ ก็ไปขึ้นรถอยู่หมอชิต หนู โอ๊ย มันหลายต่อ ไปนี่ก็ ถ้าว่านี่พ่อเขามารับ ถ้าว่าไม่มารับก็เดินข้ามสะพานไปฝั่งนู้น มันจะมีข้าม
ອອນຊອນເນາະ ເບິ່ງຢາກເຫງົານອນເລີຍທຸກຄົນ ອອນຊອນຖະໜົນນີ້ເນາະ.
ลงสองแถวแล้วก็เดินไปอีก มันหลายต่อ ງາມອີ່ຫຼີເນາະນາ
ງາມເນາະ ຖະໜົນ.
ອຸ້ຍ ນາງ ລົດຫຼາຍແທ້ນະ ນີ້ມາທາງໝົດເປັນແຫ່ໆກັນ.
ເບິ່ງໃນເສັ້ນທາງນີ້ນະ ເຫຼື້ອມເລີຍເນາະທຸກຄົນ ເສັ້ນທາງ.
ຮະ? ບໍ່ເມືອແມ່ນບໍ່? ບໍ່ເມືອ ໂອ້ ຢູ່ນີ້ເລີຍ.
แม่เลย อยู่ที่เมืองไทยเลย เรียนหนังสือที่นี่เลย ไม่ได้กลับ
ไม่ได้กลับ แม่เขาบอกว่าอีก 2 ปี
ໂອ້
ຕາຍ ງາມແທ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂຶ້ນມາເຫັນ ຄືວ່າບໍ່ໄດ້ມາທາງນີ້ນະ ຊ່ວງເມືອພໍ່ລູກ. ຄືວ່າຄົນລະທາງ.
ອໍ
ງາມແທ້ນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທາງດ່ວນບ້ານເຂົາເຈົ້າຊິແຕກຕ່າງກັບບ້ານເຮົາ. ລາດບາງພີ.
ໂອ້ ໂຕນີ້ເປັນບ່ອນເກັບເງິນທາງດ່ວນບໍ່ເນາະທຸກຄົນ ເຫັນບໍ່?
ລົດຫຼາຍ.
ໂອ້ໂຫ
ອ້າຍ ແມ່ສະອອນຢູ່ ສະອອນບໍ່ແມ່?
ຫຼາຍແທ້
ຫຼາຍແທ້ ອັນນັ້ນງາມບໍ່?
ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດ.
ໂອ້ ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດຂອງແມ່ເນາະ.
FC ຖາມວ່າແມ່ຕື່ນເຕັ້ນບໍ່?
ຕື່ນເຕັ້ນ ດີໃຈ
ດີໃຈ.
อันนี้เราวิ่งข้างบนนะ เรียกทางด่วน อันนี้ข้างล่างนะ
จ้ะ จ้ะ
ครับ แล้วลองมาส่องดูน้องนี่ไง เห็นจากข้างล่างแล้ว
ໂອ້
ແມ່ບົ່ນວ່າຢາກມາຕັ້ງແຕ່ຄາວນ້ອງເດຍເຮັດງານຢູ່ໄທ ແຕ່ຊ່ວງນັ້ນບໍ່ມີເງິນ.
อยากมาเที่ยว
จ้า อยากมาแต่ช่วงหนูทำงานเป็นแม่บ้าน แต่ช่วงนั้นหนูไม่มีตังค์ ส่งตังค์ไปทำบ้านอยู่ ก็เลยไม่มีตังค์ ส่งก็ไม่เยอะ เดือนละ 3-4 พันอย่างเงี้ย
ถือว่าเรากินอยู่กับเขาเนาะ
จ้ะ
เขาไม่ใช้จ่ายเยอะเท่าไหร่
เหลือค่าต่อบัตรก็โอนให้
ໂອ້ໂຫ ຕາຍ ຕາຍ ລົດເນາະ.
ບໍ່ ບໍ່ລົງເນາະ ໄປນຳພໍ່ລູກເລີຍເນາະ. ໄປບໍ່? ບໍ່ໄປເລີຍນະ.
เดี๋ยวก็ต้องข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นมั่ง อยู่ฝั่งนู้นมั่งใช่ไหม นี่ก็นั่งสองแถวเข้าไปใช่ไหมครับ
จ้า หนูให้พี่ชายมา พี่ พ่อของนี่มาเลย พี่เขย เขาจะเรียก
พี่เขย ใช่
จ้า ຮອດແລ້ວ. ໂອ້ ລົດຕຳຫຼວດ ອັນນີ້ມາຫາລົດຕຳຫຼວດ ມາແມ່.
ໂອ້ ນ້ອງເດຍພາຄອບຄົວໄປທ່ຽວໄທບໍ່ເນາະ?
ຂີ່ລົດຈັກມາບໍ່?
ບໍ່.
ມີທັງພໍ່ທັງແມ່ ມີທັງເດັກນ້ອຍທຸກຄົນ.
ເດ້ ຖ້າວ່າລາວບໍ່ໄດ້ມາຫາພໍ່ ຂີ່ລົດນີ້ໄປ. ລົດອັນນີ້ແຮ່ງຂັບໄປເປັນໄປເປັນຕາຢ້ານ. ບໍ່ ລາວຂີ່ລົດໂຮງງານຫັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍຢ້ານວ່າ. ຕອນນີ້ມາຮອດແລ້ວ ອຸ້ຍ ລະ ອີນາງ ລົດຫຼາຍບໍ່?
ໂອ້ ລົດຫຼາຍ ເມົາລົດບໍ່ລູກ? ຄືວ່ານັ່ງແທ້.
ແມ່ປ້າທາງຫຼັງລາວກໍເວົ້ານຳຢູ່ ເຂົາບໍ່ປາກ.
ໂອ້ຍ ຈະສະແດບເພື່ອຂີ້ຄຸຍແທ້ ລົດຫຼາຍແຮງ. ງາມບໍ່ແມ່?
ໂອ້ ແມ່ປາໝໍບໍ່ຄິດວ່າຊິງາມປານນີ້.
ງາມຄືລູກສາວແມ່ຫວາ?
ງາມກວ່າລູກສາວແມ່ອີກ.
ຫົນທາງບ້ານເຂົາເຈົ້າແບບ ຫັ້ນມັນເປັນທາງດ່ວນເນາະ ພິມພອນແບບເຫັນນີ້ແຕ່ວ່າແບບປ້າຍໂຄສະນາວ່າໂທລະທັດ <laughs> ໂທລະທັດຫຼາຍແທ້ ໂທລະທັດຫຼາຍແທ້ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນບໍ່ເຄີຍເຫັນ ກໍມ່ວນໄປນຳເພິ່ນ. ອູ້ຍ ສະອອນເສັ້ນທາງຝັ່ງໄທເນາະແມ່ເນາະ.
ມາກໍຍາວລົດຍາວລາງ ໂອ້ຍ ວ່າສະພັດສະເພືອວ່າ ຢ່າໄວ້ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດ.
ໃສ່ລູກເຂີຍບໍ່ເຫັນພໍ່ໂຕແບບ
ຕອນແລກວ່າລູກເຂີຍຊິຕາມຫາແມ່ເຖົ້າ ບັດດຽວນີ້ແມ່ເຖົ້າຕາມຫາລູກເຂີຍເລີຍບໍ່ເຫັນ
ເລີຍບໍ່ເຫັນພໍ່ໂຕເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກໍຢ່າລືມ ສະອອນເສັ້ນທາງປະເທດໄທໂຄດງາມ ຢາກເຫັນເສັ້ນທາງປະເທດໄທເຂົ້າໃນເມືອງເດ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ນ້ອງເດຍກໍຊິຂໍຈົບໄປພຽງສ່ຳນີ້. ຈັ່ງໃດກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ຫຼືວ່າເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ທາງຊ່ອງນ້ອງເດຍສາວລາວແດ່ເດີ. ພົບກັນຄລິບໜ້າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກາບສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີນ້ອງເດຍ ສະບາຍດີຄຸນແມ່. ເອົາ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມເລື່ອງລາວດີໆຂອງນ້ອງເດຍ ທີ່ເພິ່ນໄດ້ພາຄຸນແມ່ ແລະກະນ້ອງນ້ອຍເຂົ້າໄປໃນເມືອງໄທນະ ໂດຍສະເພາະແມ່ນເຂົ້າໄປໃນກຸງເທບມະຫານະຄອນທຸກຄົນ ເຊິ່ງວ່າເປັນຄວາມຮູ້ສຶກ ດີໆ ທີ່ບ່າວລຸຍໄດ້ເຫັນ ແລ້ວກໍຮູ້ສຶກແບບວ່າເບິ່ງໄປຍິ້ມໄປມີຄວາມສຸກໄປ ທີ່ໄດ້ເຫັນນ້ອງເດຍເພິ່ນພາຄຸນແມ່ຂອງເພິ່ນເຂົ້າໄປເບິ່ງຄวາມຈະເລີນ ເບິ່ງບ້ານເພິ່ນເມືອງເພິ່ນ ໂດຍສະເພາະແມ່ນຢູ່ໃນປະເທດໄທຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ແລ້ວກໍເພິ່ນກໍຍັງໄດ້ພົບກັບຫຼາຍໆຢ່າງທີ່ບໍ່ເຄີຍພົບເຄີຍເຈີມາກ່ອນທຸກຄົນ ໂດຍສະເພາະແມ່ນຖະໜົນຫົນທາງທີ່ວ່າກວ້າງໃຫຍ່ອະລັງການ ມີລົດລາງພາຫະນະທີ່ວ່າ ໂອ້ ຫຼາຍ ວິ່ງໄປມາບໍ່ຂາດສາຍເນາະ ແລ້ວກໍເຕັມໄປດ້ວຍຕຶກອາຄານບ້ານເຮືອນ. ແລ້ວກໍນອກຈາກນັ້ນຄຸນແມ່ເພິ່ນກໍຍັງມີຄວາມຮູ້ສຶກ ມີຄວາມຕື່ນເຕັ້ນກັບສິ່ງທີ່ໄດ້ເຫັນທຸກຄົນ ດັ່ງທີ່ເຮົາໄດ້ຮັບຟັງຮັບຊົມໃນການຂີ່ລົດຂອງຄອບຄົວຂອງນ້ອງເດຍຫັ້ນແຫຼະເນາະ ທີ່ນ້ອງນ້ອຍເພິ່ນບາງເທື່ອກໍທ້ວງຕຶກອາຄານ ທ້ວງຖະໜົນຫົນທາງ ຫຼືວ່າຈໍຍັກທີ່ຢູ່ຂ້າງທາງ ທີ່ບໍ່ເຄີຍເຫັນຢູ່ໃນຝັ່ງລາວມາກ່ອນທຸກຄົນ. ແຕ່ມັນກໍເປັນສິ່ງດີໆ ເປັນປະສົບການອັນໃໝ່ ແລ້ວກໍເປັນເລື່ອງລາວດີໆ ທີ່ເປີດຫູເປີດຕາ ໃຫ້ເຫັນສິ່ງໃໝ່ໆ ຢູ່ໃນບ້ານເພິ່ນເມືອງເພິ່ນແດ່ເນາະ. ມັນກະເປັນສິ່ງດີໆ ແລ້ວກະເປັນກຳໄລຊີວິດຂອງຄົນລາວເຮົາທີ່ວ່າຢູ່ໃນຊົນນະບົດທີ່ບໍ່ເຄີຍເຂົ້າໄປໃນເມືອງຈັກເທື່ອທຸກຄົນ. ບ່າວລຸຍຄິດວ່າມັນເປັນເລື່ອງດີແຫຼະເນາະ. ຖ້າວ່າມີໂອກາດ ບ່າວລຸຍກະຢາກພາຄອບຄົວ ພາພໍ່ພາແມ່ເຂົ້າໄປທ່ອງທ່ຽວຢູ່ໃນເມືອງໄທຈັກຄັ້ງໃນຊີວິດ ກໍອາດຈະເປັນໄດ້ໃນອະນາຄົດເນາະ. ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ເນາະ ບ່າວລຸຍກະຈະຂໍຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີ. ຂໍຂອບຄຸນຂອບໃຈພີ່ນ້ອງໆທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມເລື່ອງລາວດີໆຂອງບ່າວລຸຍທີ່ໄດ້ນຳສະເໜີຫຼາຍໆເລື່ອງທີ່ຜ່ານມາ. ເປັນຈັ່ງໃດກໍຢ່າຖິ້ມຢ່າປະ ຮັກແພງບ່າວລຸຍຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບວັນນີ້ບ່າວລຸຍຈະຂໍອຳລາພາຈາກພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ. ສຸດທ້າຍນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.